สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทุกข่าวทุกความรู้สึกทาง TNA Channel ไทยนิวส์เอเชีย กับดิฉันศศิชารัตนถาวรค่ะ เราจะมาเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ มาอัปเดตข่าวสารด้วยกันค่ะ ก่อนที่จะชมข่าวนะคะ คุณผู้ชมคะช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง TNA Channel ของพวกเราด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคน และอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถเจอเจอกันได้ก็คือทาง TikTok ค่ะ รบกวนช่วยกดติดตามแล้วก็ไปเคาะจอเคาะใจให้กับทุกๆข่าวที่เราภูมิใจนำเสนอด้วยนะคะ วันนี้เราจะยังคงอยู่ที่เรื่องราวของอุบัติเหตุ รถบัสทัศนศึกษาของเด็กๆไฟไหม้ จนทำให้คุณครูแล้วก็เด็กๆนั้นเสียชีวิตไปถึง ยี่สิบสาม รายค่ะ ล่าสุดรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็เตรียมเดินทางร่วมพิธีรดน้ำศพ วางพวงมาลาพระราชทานครูและนักเรียนที่จังหวัดอุทัยธานี โดยท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ย้ำนะคะว่าควรจะแก้ไขเรื่องมาตรฐานของรถแล้วก็คนขับรถด้วย รวมถึงให้ความเห็นนะคะที่ตอนนี้ก็มีเสียงแตกกันอยู่ว่าเรื่องของการทัศนศึกษานั้นยังคงจำเป็นหรือไม่ ท่านบอกว่าทัศนศึกษาเป็นเรื่องเอ่อเรื่องของการยกเลิกเป็นเรื่องของปลายเหตุค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ตนจะเดินทางไปร่วมพิธีรดน้ำศพและวางพวงมาลาพระราชทานให้กับเด็กนักเรียนและคุณครูที่เสียชีวิตจากเหตุรถบัสทัศนศึกษาเกิดเหตุเพลิงไหม้หลังจากที่ได้ส่งร่างของทุกๆคนเนี่ยนะคะถึงบ้านที่จังหวัดอุทัยธานีแล้วสำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บที่อยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินั้นทราบว่าตอนนี้อาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ยังคงต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนเรื่องที่ควรแก้ไขเนี่ยโดยส่วนตัวท่านบอกว่าเป็นเรื่องของคุณภาพมาตรฐานของยานพาหนะแล้วก็คนขับรูปแบบการจัดขบวนส่วนเรื่องที่จะยกเลิกการทัศนศึกษาของเด็กนั้นมองว่าเป็นเรื่องปลายเหตุซึ่งมีวิธีการที่สามารถทำให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางที่ดีได้นะคะโดยส่วนตัวเองก็เช่นกันก็มองว่าทัศนศึกษาเป็นเรื่องที่ยังคงต้องมีอยู่เพราะว่าจะได้เปิดโลกทัศน์ให้กับน้องๆนอกเหนือจากการเรียนภายในห้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องดูเรื่องของความเหมาะสมว่าเด็กเล็กๆอนุบาลหรือว่าประถมศึกษาตอนต้นนั้นควรจะออกเดินทางไปไกลๆข้ามจังหวัดหรือไม่เพราะว่าโดยส่วนตัวมองว่าเด็กๆที่อยู่ในวัยขนาดนั้นน่ะยังดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นักหรอกค่ะในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาควรจะสักประมาณป สี่ ป ห้า ขึ้นไปให้น้องได้สามารถที่จะดูแลตัวเองได้บ้างแล้วนะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะก็มีหลายๆมาตรการออกมาว่าหลังจากนี้ก่อนที่จะออกเดินทาง เด็กรถควรจะ มาอธิบายเรื่องของการดูแลอาการเอาตัวรอดในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างไรได้บ้างแนะนำว่าทางออกฉุกเฉินของรถอยู่ตรงไหนและวิธีการจะเอาตัวรอดต้องทำอย่างไรนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีอีกหลายเรื่องอะค่ะที่จะต้องมาคุยกันอย่างอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการตรวจรถคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสส พรรคประชาชนนะคะก็ได้ออกมาทวงถามทางกระทรวงคมนาคมเร่งจัดการเขาใช้คำนี้ตรวจรถทิพย์ก็ถือว่าเป็นอีกต้นตอของการเกิดเหตุสลดที่รถบัสนั้นไฟไหม้ค่ะ คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสของพรรคประชาชนนะคะได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุข้อความถ้ายังปล่อยให้มีตรวจรถทิพย์ความปลอดภัยของรถยนต์ก็ไม่เกิดโดยบอกว่าจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสที่ถนนวิภาวดีรังสิตจนความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงเกิดขึ้นเบื้องต้นได้รับรายงานมาว่ารถบัสคันดังกล่าวเป็นรถที่เอาตัวถังที่จดทะเบียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม คือเอาตัวถังเก่าที่มีอายุมากถึง ห้าสิบสี่ ปีมาต่อเติมดัดแปลงเป็นรถบัสและติดตั้งระบบเชื้อเพลิงแก๊ส ซี เอ็น จี หรือที่เราเรียกกันว่า เอ็น จี วี เนี่ยค่ะโดยจดทะเบียนว่าการติดตั้งถังแก๊ส หก ถังแต่ของจริงเนี่ยเปิดไปดูมีตั้ง สิบเอ็ด ถังแถมมี สาม ถังเป็นถังที่หมดอายุไปแล้วถ้าหากพิจารณาจากร่องรอยที่รถบัสชนกับแบรีเออร์ซึ่งการที่คนขับรถบัสยังสามารถประคองรถให้ทรงตัวเอาไว้ได้ก็สะท้อนว่าการชนไม่น่าจะรุนแรงมากนักหากการติดตั้งระบบเชื้อเพลิง ซี เอ็น จี เป็นไปตามประกาศของกรมการขนส่งทางบก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องหลักเกณฑ์การขออนุญาตติดตั้งและตรวจสภาพระบบเชื้อเพลิง ซี เอ็น จี ซึ่งกำหนดมาตรฐานการติดตั้งระบบเชื้อเพลิง ซี เอ็น จี ทั้งตำแหน่งของถังแก๊ส ซี เอ็น จี ในตำแหน่งที่ปลอดภัยจากการกระแทก ถังแก๊สต้องอยู่ในสภาพดีการยึดถังแก๊สต้องแน่นหนา มีอุปกรณ์ป้องกันถังก๊าซจากการกระทบกระทั่ง มีการติดตั้งระบบลดความดันก๊าซ ตลอดจนระบบความปลอดภัยต่างๆ ความรุนแรงในการชนระดับนี้ไม่น่าจะทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ได้ คำถามก็เลยเกิดขึ้นว่ารถบัสคันนี้ผ่านการตรวจรับรองเพื่อจดทะเบียนมาได้อย่างไร แล้วการตรวจสภาพรถปีละสองครั้ง สภาพรถแบบนี้ตรวจผ่านมาได้ยังไงนายช่างตรวจสภาพรถได้ตรวจรถจริงหรือเปล่า ถ้าตรวจจริงนี่ไม่เห็นปัญหาจริงๆ หรือไม่เห็นร่องรอยการถอดถังก๊าซที่เกินมาห้าถังเชียวหรือ ประตูฉุกเฉินได้รับการตรวจสอบหรือเปล่าว่ายังใช้งานได้ อันนี้เห็นด้วยนะคะ ค้อนทุบกระจกและถังดับเพลิงได้รับการตรวจไหมว่าได้รับการติดตั้งไว้ภายในรถในจำนวนที่เพียงพอ และติดตั้งถูกจุด และถังดับเพลิงยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดียังไม่หมดอายุ หรือว่าที่ผ่านมาการตรวจสภาพรถเป็นการตรวจรถทิพย์คือไม่มีการตรวจหรือตรวจแบบขอไปที แล้วก็เรียกรับผลประโยชน์จากการขายลายเซ็นให้ผ่านๆไป เบื้องต้นผมเห็นด้วยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่จะเรียกรถสาธารณะที่ติดตั้งระบบเชื้อเพลิง ซี เอ็น จี จำนวน หนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อยยี่สิบหก คัน ให้มาตรวจสภาพซ้ำภายใน หกสิบ วัน แต่การตรวจสอบซ้ำไม่ได้การันตีว่าในอนาคตจะไม่เกิดปัญหานี้ขึ้นอีก ตราบใดก็ตามหากยังปล่อยปละละเลย ให้มีการตรวจรถทิพย์และการขายลายเซ็น สังคมนี้จะคาดหวังความปลอดภัยจากรถได้เลย ผมมาดูพรบรถยนต์ในบทกำหนดโทษตั้งแต่มาตรา ห้าสิบแปด ถึง หกสิบเจ็ด ไม่มีมาตราไหนเลยที่เป็นการกำหนดโทษแก่นายช่างตรวจสภาพรถ และสถานตรวจสภาพรถที่มีพฤติกรรมตรวจรถทิพย์ขายลายเซ็น ถ้าไม่มีความรับผิดชอบใดๆเลย การเรียกรับผลประโยชน์และการส่งสวยให้กับมูลนายเป็นทอดๆ ก็จะเกิดขึ้นไม่จบไม่สิ้น ชีวิตของประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนก็ต้องแขวนอยู่บนเส้นด้ายต่อไป ล่าสุดมีคำสั่งย้ายและตั้งกรรมการสอบข้าราชการสองคน ได้แก่หัวหน้าฝ่ายและนายช่างตรวจสอบสภาพรถ ซึ่งหากพบว่ามีมูลการทุจริต จะต้องไม่ตัดตอนแค่สองคนนี้ แต่จะต้องมีการสืบสวนขยายผล เพื่อทลายทั้งขบวนการขอลายเซ็นให้ได้ สำหรับผมหนึ่งในการแก้ไขปัญหานี้อย่างได้ผลที่สุดคือ การแก้ไขพรบรถยนต์ ให้นายช่างตรวจสภาพรถ และสถานตรวจสภาพรถ ต้องร่วมกันรับผิดทางอาญาอย่างได้สัดส่วน ในกรณีที่รถยนต์ที่ผ่านการตรวจสภาพรถ เกิดอุบัติเหตุจากความบกพร่องทางวิศวกรรม ที่อยู่ในวิสัยที่พึงจะตรวจสอบพบได้ การออกกฎหมายให้นายช่างตรวจสภาพรถ และสถานตรวจสภาพรถต้องร่วมรับผิดด้วย ไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่อะไรเลยในต่างประเทศ อย่าง ที ยู วี ของเยอรมันหรือว่า เอ็ม โอ ที ของอังกฤษ หรือว่า ชาเก้นของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ล้วนมีการกำหนดหลักเกณฑ์ และความรับผิดร่วมให้กับนายช่างตรวจสภาพรถ และสถานตรวจสภาพรถทั้งสิ้น สุดท้ายนอกจากกระทรวงคมนาคม กระทรวงศึกษาธิการ ก็ควรจะต้องมีมาตรการในการควบคุมความปลอดภัยในการจัดทัศนศึกษาเช่นกัน การแก้ไขไม่ใช่การยกเลิกการจัดทัศนศึกษา แต่เป็นการออกระเบียบที่รัดกุม เพื่อทำให้การจัดทัศนศึกษานั้นมีความปลอดภัย อาทิ การกำหนดระยะทางไม่ให้ไกลนัก และระยะเวลาเดินทางที่ไม่มากนัก สำหรับการจัดทัศนศึกษาสำหรับเด็กเล็ก ที่ยังไม่สามารถดูแลตนเองไม่ได้มากนัก การจัดจ้างรถโดยสารที่คำนึงถึงความปลอดภัย ที โอ อาร์ ต้องระบุถึงรถต้องมีการบำรุงรักษารถยนต์ตามระยะทาง ทั้งยาง โช้ค เบรก ช่วงล่าง และระบบเชื้อเพลิง ประตูฉุกเฉิน ค้อนทุบกระจก และถังดับเพลิง อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีการซักซ้อมให้กับครูที่ร่วมเดินทาง สามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆในภาวะฉุกเฉินได้ มีการจัดที่นั่งให้กับครูในจุดที่เอื้อต่อการช่วยเหลือนักเรียนมีอัตราส่วนระหว่างครูและนักเรียนที่เหมาะสม โดยครูอาจจะมีมากขึ้นหากเป็นทัศนศึกษาสำหรับเด็กเล็ก มีการทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียนและครูอย่างครอบคลุมครบถ้วนก่อนไปทัศนศึกษา คุณวิโรจน์บอกว่าผมจะติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดและจะคอยตั้งกระทู้ถามให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตอบในราชกิจจานุเบกษาอยู่เป็นระยะระยะแน่นอนครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะและเราจะไม่ปล่อยให้เป็นไฟไม่ฟางที่ปัญหาหมดแล้วเดี๋ยวเราก็ลืมเราคงลืมกันไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วจะยังคงต้องอยู่ในสังคมไทยต่อไปอีกนานเท่านานตราบใดที่เรายังคงมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นในประเทศไทยอยู่เรื่อยๆเรื่องของการศึกษาเด็กๆจะต้องได้รับและเรื่องของการออกไปทัศนศึกษาเด็กๆก็จะต้องได้มีโอกาสเปิดหูเปิดตาอย่าลืมว่าในสมัยที่เราเป็นเด็กๆเรายังดีใจทุกครั้งเลยเวลาที่คุณครูบอกว่าจะพาออกไปทัศนศึกษาอย่างที่นั่นที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คงจะต้องมาระดมความคิดเห็นร่วมกันแล้วก็ไม่ต้องมาถอดบทเรียนแล้วครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายได้แล้วสำหรับการถอดบทเรียนค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ สมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยเชิญชวนเที่ยวงานเทศกาลกินเจ อิ่มกายสุขใจ ชิมอาหารเลิศรสแบบฉบับชาวไต้หวันมากกว่า สี่สิบ ร้านค้า พร้อมสัมผัสวัฒนธรรมการชงชา เพลิดเพลินไปกับงานฝีมือจากนักออกแบบชาวไต้หวัน พร้อมเดิน ช็อป ชิม เที่ยว กับตลาดนัดกลางคืน ระหว่างวันที่ สามถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมเทศกาลกินเจปีนี้ ต้องที่สมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยใกล้เมืองโบราณบางปูสมุทรปราการ เดินทางง่ายๆด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สุดสายหรือรถส่วนตัวก็สะดวกสบาย ดำเนินการโดยดอกเตอร์บรินดาจางขจรศักดิ์นายกสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย พร้อมคณะบริหารสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย
กลับมาชมทุกข่าวทุกความรู้สึกทาง TNA Channel กันต่อค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้เราต้องมาร่วมแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรกันนะคะเพราะว่าเธอนั้นติดอันดับ หนึ่งร้อยผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตของนิตยสาร Time ค่ะ นิตยสาร Time นะคะได้ประกาศรายชื่อร้อยบุคคลผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคต Times หนึ่งร้อย Next ที่แบ่งแยกออกเป็นห้าหมวดหมู่ประกอบไปด้วยศิลปินผู้สร้างปรากฏการณ์ผู้สร้างนวัตกรรมผู้นำและผู้ให้การสนับสนุนโดยพบว่าในหมวดหมู่ผู้นำมีชื่อของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยติดอันดับในประเภทผู้นำด้วยนะคะ ทั้งนี้คอลัมน์คอลัมนิสต์ของ Time นะคะได้เขียนถึงนายกรัฐมนตรีของเราบอกว่าเธอนั้นได้สร้างประวัติศาสตร์เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาไม่กี่วันก่อนวันเกิดปีที่ สามสิบแปด ของเธอด้วยการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยและเป็นนายกผู้หญิงที่อายุน้อยที่สุดในเอเชียที่เคยมีมาการขึ้นตำแหน่งของเธอไม่เป็นเรื่องน่าตกใจนักเธอเป็นลูกสาวคนเล็กของทักษิณชินวัตรอดีตนายกไทยในปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสี่ และถูกโค่นอำนาจในอีก ห้า ปีต่อมา นับแต่นั้นลุงและอาของเธอก็ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในประเทศไทย แต่ถูกล้มล้างโดยฝ่ายตุลาการและกองทัพ แพทองธารเข้าสู่อำนาจหลังจากศาลรัฐธรรมนูญไทยได้มีคำตัดสินให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่ง ไทม์นะคะยังบอกด้วยว่านางสาวแพทองธารบอกกับไทม์เมื่อปีก่อนว่าประเทศไทยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลง สำหรับ Time หนึ่งร้อย Next นะคะ มีนักการเมืองรุ่นใหม่ของไทยเคยติดอันดับมานะคะ อย่างเช่นคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่ติดอันดับไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ยังมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ติดอันดับในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่ะก็เรียกว่าได้รับความสนอกสนใจมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะสำหรับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรของเราค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ สมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยเชิญชวนเที่ยวงานเทศกาลกินเจ อิ่มกายสุขใจ ชิมอาหารเลิศรสแบบฉบับชาวไต้หวันมากกว่า สี่สิบ ร้านค้า พร้อมสัมผัสวัฒนธรรมการชงชา เพลิดเพลินไปกับงานฝีมือจากนักออกแบบชาวไต้หวัน พร้อมเดิน ช็อป ชิม เที่ยว กับตลาดนัดกลางคืน ระหว่างวันที่ สามถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมเทศกาลกินเจปีนี้ ต้องที่สมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย ใกล้เมืองโบราณบางปูสมุทรปราการ เดินทางง่ายๆด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สุดสายหรือรถส่วนตัวก็สะดวกสบาย ดำเนินการโดยดอกเตอร์บรินดาจางขจรศักดิ์นายกสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย พร้อมคณะบริหารสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย
มาชมทุกข่าวทุกความรู้สึกทาง เท เอ็น เอ Channel กันต่อค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของบัญชีม้าเป็นเรื่องที่เรานั้นพูดกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะว่าอย่าได้ริไปเปิดบัญชีให้ใครเลยอย่าไปรับจ้างเลยเพราะว่ามีความผิดล่าสุดค่ะตำรวจสอบสวนกลางจับสาวคนหนึ่งเป็นเจ้าของบัญชีม้าพบว่าเชื่อมโยงกับเครือข่ายหลอกทำงานออนไลน์ค่ะ ตำรวจกองบังคับการปราบปรามร่วมกันจับกุมนางสาวเมวิกาอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมนะคะ ในการกระทำความผิดฐานยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝาก บัตรอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าบัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์ของตน โดยไม่ได้มีเจตนาใช้เพื่อตน หรือเพื่อกิจการที่เกี่ยวข้อง และเป็นผู้สนับสนุนในการทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยจับกุมได้ที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่หนึ่งตำบลเกาะขัน อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สืบเนื่องจากผู้เสียหายนั้นได้ค้นหางานออนไลน์ในเว็บไซต์ ก็ไปพบเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง โฆษณารูปภาพและข้อความให้ติดต่อทำงานออนไลน์ โดยให้ติดต่อผ่านทางลิงก์ที่ปรากฏหน้าเว็บไซต์ เพื่อที่จะได้พูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็มีผู้ใช้บัญชี ไลน์ ที่ชื่อว่า แอดมินบิล Advisor Grid และ แอท เก้า พีรพัฒน์มีสาม มีสาม Account นะคะ หลอกลวงในลักษณะให้ทำงานออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่า store shop หกห้าเก้า ดอท คอม โดยการรับแผนงานสินค้า และให้ผู้เสียหายนั้นโอนเงินไปเป็นค่าประกันร้านค้า เพื่อให้ได้รับผลตอบแทนจากการทำงาน ต่อมาผู้เสียหายนั้นถูกผู้ใช้บัญชีไลน์ที่ชื่อว่าฝ่ายบัญชีนัตยามาอีกคนนึงแล้วนะคะ หลอกลวงให้ผู้เสียหายโอนเงินไปชำระภาษี เพื่อให้ได้รับเงินที่โอนไปเป็นค่าประกันร้านค้า และผลตอบแทนจากการทำงาน ผู้เสียหายก็หลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปตามจำนวน และเลขที่บัญชีธนาคารปลายทางที่รับโอนเงินตามที่ถูกหลอกลวงค่ะ โดยมีรายละเอียดก็คือครั้งแรกเนี่ยโอนไป สามร้อยสี่สิบห้า บาทวันที่ สาม สิงหาคมปี หกหก เมื่อผู้เสียหายแจ้งขอถอนเงินที่ได้รับจากการทำงานปรากฏว่ามีการโอนเงินให้ สี่ร้อยสี่สิบหก บาท สี่สิบ สตางค์เมื่อวันที่ สาม สิงหาคมนั่นแหละ ผู้เสียหายหลงเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นผลตอบแทน เพราะโอนเงินไป สามร้อยสี่สิบห้า ได้คืนมา สี่ร้อยสี่สิบหก เออ ก็ได้กำไรอยู่นะ ประมาณ ร้อย บาทนะคะ ก็เนี่ยน่าจะเป็นผลตอบแทนที่ได้รับจากการทำงานออนไลน์จริงๆ ก็เลยโอนไปอีก หก ครั้ง โดยมีชื่อบัญชีปลายทางเป็นผู้ที่ถูกจับกุมในครั้งนี้รวมอยู่ด้วย ก็รวมแล้วโอนเงินไปทั้งหมด เจ็ด ครั้งด้วยกัน แต่ทีนี้มันไม่ใช่หลักร้อยคุณผู้ชม มันหลักแสนบาทเลยอะค่ะ ทั้งหมด เจ็ด ครั้งที่โอนไปเนี่ย รวมแล้ว สองแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท ก็ได้รับการโอนเงินกลับคืนมา หนึ่ง ครั้ง สี่ร้อยสี่สิบหก บาท สี่สิบ สตางค์ ก็คือครั้งแรกที่ได้รับนี่แหละ คงเหลือเงินที่ยังไม่ได้รับคืนอีก สองแสนห้าหมื่นหกพัน กว่าบาท ผู้เสียหายดูแล้วถูกหลอกแน่แล้วฉันนะคะ น่าเชื่อได้ว่าไม่คงจะไม่ได้เงินคืนแน่และจากการทำงานออนไลน์นี้ ก็เลยไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน สภ.นครชัยศรีให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย ต่อมาตำรวจกองกำกับการหกกองบังคับการกองปราบปรามนะคะ สืบทราบว่าผู้ต้องหานั้นได้มาพักอาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มที่บ้านหลังหนึ่งที่หมู่หนึ่งตำบลเกาะขัน อำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชนี่แหละ ชุดจับกุมก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงพบคนในบ้านนะคะ ก็เลยสอบถามหานางสาวเมวิกา บุคคลดังกล่าวปรากฏต่อหน้า เจ้าพนักงานตำรวจก็เลยจับกุมแล้วก็แสดงตนเข้าจับกุมนะคะ ส่งพนักงานสอบสวนสภ.นครชัยศรีดำเนินคดีกันต่อไป ผู้ต้องหาก็ให้การว่าประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนของผู้ต้องหาที่มีชื่อเล่นว่าเม็ด เขาบอกว่าเป็นเพื่อนนะ แต่เขาไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงเลย อย่างนี้นะเป็นเพื่อนได้เหรอ เขาบอกว่าแต่เขาจำจำหน้าตาได้นะ ไม่รู้ชื่อนามสกุลจริง รู้แต่ว่าชื่อเล่นชื่อเม็ด จำหน้าจำตาได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเคยทำงานร่วมกันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โทรมาหา บอกว่านี่นี่ช่วยเปิดบัญชีให้หน่อยสิ เธอแต่เปิดเป็นชื่อชื่อบัญชีเธอนะจะเอาไปเล่นพนันออนไลน์แล้วก็เดี๋ยวถ้าได้เงินมาเนี่ยจะให้ค่าตอบแทนเป็นเงินสดสามร้อยบาทเธอก็เลยอ้าๆเดี๋ยวไปเปิดบัญชีให้เธอก็เปิดบัญชีในระบบออนไลน์ผ่านทางโทรศัพท์มือถือแล้วตอนนี้ก็จำเลขบัญชีอะไรไม่ได้แล้วเพราะพอเปิดบัญชีปุ๊บมีเลขบัญชีปั๊บส่งให้เพื่อนในทันทีค่ะก็เนี่ยส่งให้เขาไปแล้วตอนนี้เธอก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปใช้ทำอะไรบ้างจนกระทั่งตำรวจมาจับนี่แหละถึงได้รู้ว่าอ้าวนี่ฉันกลายเป็นบัญชีม้าไปโดยที่ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวเลยเหรอเพราะฉะนั้นอย่าได้หลงเชื่อเป็นเด็ดขาดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้มีความผิดด้วยตำรวจติดตามจับกุมกวาดล้างอย่างขมักเขม้นมากเลยนะคะตอนนี้นะคะ อ่ะมาดูอีกเรื่องนึงค่ะจากคิงแตงทิมค่ะพาชายหนุ่มถูกหญิงหลอกให้โอนเงินโดยฝ่ายหญิงเนี่ยสัญญาบอกว่าเดี๋ยวจะมั่นจะแต่งงานแล้วเดี๋ยวเราจะมีลูกด้วยกันนะแต่พอหยุดโอนเงินให้ปรากฏว่าตีจากไปมีแฟนใหม่แล้วมารู้ที่หลังเนี่ยค่ะว่าฝ่ายหญิงติดการพนันนะคะปรากฏว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมูลค่าความเสียหายมากกว่า ห้าแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะจากคิงตังทิมสะพานใหม่อดีตสารวัตรทหารอากาศนะคะได้พานายจารุวัฒน์หรือบอลอายุสามสิบแปดปีเป็นคนส่งสินค้าซึ่งเป็นผู้เสียหายร้องขอความเป็นธรรมกรณีที่ถูกนางสาวทิสาชนหรือว่าชื่อเล่นชื่อว่ามีนเนี่ยนะคะที่คบหาดูใจพูดคุยกันอยู่สักประมาณแปดเดือน พอตอนระหว่างที่คบหากันเนี่ยฝ่ายหญิงก็พาไปทำความรู้จักกับที่บ้านฝ่ายชายก็แหมเชื่ออกเชื่อใจนะงี้จริงใจนี่พาไปที่บ้านนะคะก็ทำให้เขาเชื่อใจแล้วก็หลงรักตอนแรกเนี่ยฝ่ายหญิงให้สัญญาว่าเดี๋ยวเราคบหากันไปเดี๋ยวจะมั่นแล้วก็แต่งงานด้วยนะแต่ว่าช่วย มีอะไรค้ำประกันให้หน่อยได้ไหมอ่ะเป็นหลักค้ำประกันว่าเธออ่ะจะยังคงรักฉันจริงๆออดอ้อนให้ฝ่ายชายซื้อทองให้ค่ะน้ำหนักสองบาทโอนเงินให้อีก สี่แสนห้าหมื่น บาทรวมมูลค่าความเสียหายก็ประมาณ ห้าแสน บาทแต่สุดท้ายมารู้ว่าถูกหลอกให้รักหลอกให้โอนเงินแล้วก็มารู้ในภายหลังว่าฝ่ายหญิงนั้นติดพนันออนไลน์สล็อตค่ะพอไม่โอนให้สุดท้ายก็หนีหายไปมีแฟนใหม่ก็รู้ทันทีแล้วล่ะว่าฝ่ายหญิงนั้นมีเจตนาฉ้อโกงอยากจะออกมาเตือนภัยให้กับทุกๆคนว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆอย่าเชื่อใจคนอื่นมากนักจะเลือกแฟนเลือกคู่ครองศึกษาดูให้ดีๆระวังจะโดนหลอกเหมือนตนนะคะซึ่ง เจ็บช้ำมากๆเพราะว่าเงินบางส่วนที่ให้ฝ่ายหญิงไปเนี่ยไม่ได้เป็นเงินของเขาเลยเป็นเงินที่กู้มาอีกทีตอนนี้ก็ทำให้ต้องเป็นหนี้และยิ่งมารู้ทีหลังว่าติดพนันโอ้โหยิ่งเจ็บใจหนักเลยนะคะ หลอกให้เขาโอนเงินไปให้เพื่อที่จะเอาไปเล่นพนันพยายามติดต่อขอเงินคืนไม่เคยได้รับการติดต่อกลับคืนมาแต่อย่างใดเขาบอกว่าน้องมีนถ้าน้องมีนฟังข่าวอยู่นะ คืนเงินบางส่วนให้พี่ซะหน่อยไม่ต้องคืนหมดก็ได้ห้าแสนไม่ต้องก็ได้เอามาสักสามแสนก็ได้นะก็จะไม่เอาความอะไรเลยนะเพราะว่าจะได้ไปใช้หนี้ จ่าคิงบอกว่าตนเนี่ยจะพาผู้เสียหายไปพบกับร้อยตำรวจเอกพิเชษฐ์เทพสุวรรณนะคะรองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามนะคะเพื่อปรึกษาว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรต่อไปก็คิดว่าเดี๋ยวตำรวจคงจะเร่งติดตามจับกุมตัวได้นะคะและทั้งหมดนี้ก็คือทุกข่าวทุกความรู้สึกประจำวันนี้ค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง TNA Channel แล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะคะวันนี้ดิฉันศศิชา รัตนถาวรพร้อมทีมข่าวทุกคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ สมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยเชิญชวนเที่ยวงานเทศกาลกินเจ อิ่มกายสุขใจ ชิมอาหารเลิศรสแบบฉบับชาวไต้หวันมากกว่า สี่สิบ ร้านค้า พร้อมสัมผัสวัฒนธรรมการชงชา เพลิดเพลินไปกับงานฝีมือจากนักออกแบบชาวไต้หวัน พร้อมเดินช็อป ชิม เที่ยว กับตลาดนัดกลางคืน ระหว่างวันที่ สามถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมเทศกาลกินเจปีนี้ ต้องที่สมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทยใกล้เมืองโบราณบางปูสมุทรปราการ เดินทางง่ายๆด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สุดสายหรือรถส่วนตัวก็สะดวกสบาย ดำเนินการโดยดอกเตอร์บรินดาจางขจรศักดิ์นายกสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย พร้อมคณะบริหารสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย